โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีวัยรุ่นน้ำเต้าปูปลาด้วยนะครับผมแหมตอนนี้เราก็ทำการเดินทางมาเที่ยวกันนะครับผม เรากำลังจะไปเที่ยวทะเล วันนี้อยากไปเที่ยวทะเลมากเลยนะครับแบบว่าเราก็นั่งรถมาเลย นั่งรถมากับครอบครัวนะครับมีคนขับรถให้วันนี้สบาย แม่ระหว่างไปเนี่ยโอ้โหแบบ วิวสวย ไปทะเลเนี่ยพอถึงโรงแรมเนี่ยผมก็เก็บข้าวเก็บของแล้วงีบหลับสักพักหนึ่งไอเราก็ตื่นมาก็เย็นแล้วโอ้โหบรรยากาศนี่แบบสดชื่นสดชื่น ไอเราก็ลงมานี่โอ้โห <coughs> ไอเราก็ถามว่าข้างล่างนี่มันเป็นร้านอาหารหรือเป็นบาร์อะไรอย่างอะไรโอ้โหเขาบอกว่าเป็นบาร์ค่ะพี่โอ้โหเราก็บอกดีเลยไอเราก็เดินไปถึงแบบ เดินดูของกินสักพักหนึ่ง โอ้โหเจอที่เหมาะๆเท่านั้นแหละสั่งเบียร์มาโอ้โหสั่งกับแกล้มมาทีนี้นะ เราก็ฟักขึ้นมาเลยทุนห้าร้อยปั่นครั้งละ เออเดี๋ยวนะปั่นครั้งละเท่าไหร่ดีปั่นครั้งละห้าแล้วกัน วันนี้ฮึกเหิมทุนห้าร้อยปั่นครั้งละห้านะครับผม เราจะกดออโต้ไปที่สามสิบครั้งมาเลยไป สั่งเบียร์มานั่งกินริมทะเลแบบว่าเย็นๆโอ้โห เด็กเสิร์ฟนี่แบบว่าเอามาเสิร์ฟบริการดี โอ้โห บริการดีจัดไอเราก็ชิลเลยอูนั่งทั้งวัน แหม วันนี้เนี่ยแบบตั้งเป้าไว้สัก ห้าสิบ ตาหรือไม่ก็ร้อยตาอะไรเงี้ยเออตั้งเป้าเลย โอ้โห วันนี้แบบ รู้สึกแบบบรรยากาศดีนั่งริมทะเลโอ้จิบเบียร์มาทะเลก็ต้องจิบเบียร์กินกุ้งย่าง หมึกย่างซีฟู้ดโอ้โห กินอะไรนะฮิตๆกันแหละหมึกช็อตโอ้โหเราก็สั่งมา อะไรซาชิมิแบลซอนแซลมอนอะไรแล้วก็สั่งกันมาโอ้โห ให้มันได้อย่างนี้สิ บรรยากาศอย่างนี้มันเหมาะกับการ เที่ยวกินลมชมวิว ไอเราก็นั่งว่างๆไม่รู้จะทำอะไรก็ฟักขึ้นมาเลย เอาโมดาโมเอาไปสามสิบไป โอ้โหให้มันได้อย่างนี้สิ แหมบรรยากาศดีโอ้โหวิวเวิลดีโอ้ย ตอนนี้เป็นไงเนี่ยโอ้โหทุนขึ้นขึ้นลงลงนะไม่ไปไหนเลย ยังทรงตัวอยู่ที่สามร้อยนิดๆนะ ตอนนี้ ยังทรงตัวอยู่ยังไม่ไปไหนกับเขาเลย ยังไงเนี่ยโอ้ยน้ำเต้าเริ่มมายังไง เคมาโอ้โหเคมาหยกมา โอ้โหรางวัลก้อนโต รางวัลก้อนโตมาแล้ว รางวัลเมกาก็มา โอ้ยรางวัลเมกาก็มา ซุปเปอร์เมกาก็มา โอ้ยมันได้อย่างนี้สิโค้ช ได้อย่างนี้สิโค้ช โอ้ยมันสุดยอดจริงๆเลยนะครับนั่งจิบเบียร์เพลินๆโอ้โห จิบเบียร์เพลินๆลุ้นมันๆโอ้โห ไก่ไหมโอ้โหตอนนี้ทุนขึ้นมาพันกว่าโอ้โหรางวัลก้อนโต รางวัลซุปเปอร์เมกาก็มา โอ้โห มันได้อย่างนี้สิครับ ตอนนี้พันนิดๆแล้วหนึ่งพันแล้วพันหนึ่งร้อยแล้ว แหมวันนี้ตั้งเป้าไว้หนึ่งร้อยครั้งหนึ่งวันกดแค่หกสิบครั้งหนูเด้งมาพันนิดๆโอ้โห สุดยอดโอโถปฏิถังเลย ยังไงมาไม่มา สิบตาสุดท้ายมาไม่มา ถ้าไม่มาเดี๋ยวจะกดเพิ่มอีกแล้วนะ ยังไง เฮ้ยนิ่งแล้วเอ้ยทุน ไม่นะทุนฉัน โอ้โห โอ้ยพูดถึงริมทะเลมันก็ลมเย็นเหมือนกันนะอ้าวมาโมเพลิน ไปทั้งสิบครั้งไป ริมทะเลเพลินจริงๆ เย็นอากาศร่มเย็นสบายสบาย ปิดปิ๊งยังไงมาไม่มา มาไม่มาไม่มาไม่มา ปิดปิ๊งมาไม่มา ไม่มาเลย โอ้ปิดปิ๊งมาไม่มาไม่มาเว้ยเฮ้ย เฮ้ยยกมา ปิดปิ๊งมาไม่มา มาไม่มายังไง มาไม่มาเราไม่โอ้ยรางวัลก้อนโตโอ้ยซุปเปอร์เมกาอีกแล้ว มาอีกแวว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  อย่างนี้นั่งยาวอย่างนี้นั่งยาวเฮ้ยน้องเบียร์มาเพิ่มลังนึงเอา พอแล้ววันนี้โอ้โห บวกมาพันนิดนิดพันสี่เก้าห้าไปแล้วบ๊ายบาย